ไม่มีใครที่สัมผัสหัวใจของพระเจ้าและใจเขาจะแข็งกระด้างเหมือนเดิม เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นในการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยเราจะพบกับความรอดเราจะพบการกลับใจเราจะพบการเสริมกำลังเราจะพบกับการสำแดงเราจะพบการเยียวยาเราจะพบการจัดเตรียมเราจะพบการเติมเต็ม เราจะพบความประจักษ์แจ้งในสิ่งที่เราไม่เคยประจักษ์ และเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถรู้สึกถึงการทรงสถิตของพระเจ้านั่นแหละเรียกว่า เราพบกับพระสิริของพระองค์ไง เทศกาลอยู่เพลิงจึงเป็นการเฉลิมฉลองพระสิริของพระเจ้าด้วยไง เป็นเวลาที่เราจะจดจำถึงพระสิริของพระองค์เป็นเวลาที่เราจะร้องทูลเพื่อให้พระองค์เทพระสิริอันสดใหม่ของพระองค์ลงมา ดังนั้นพลับพลา ในความหมายของเรา ในเวลานี้คือสถานที่แห่งใดก็ตาม ที่พระสิริของพระเจ้าประทับอยู่กับเรา บ้านเราก็คือพลับพลาได้ที่ทำงานเราก็คือพลับพลาได้ที่โต๊ะอาหารเราก็คือพลับพลาได้ห้องน้ำก็คือพลับพลาได้ที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ด้วย และเมื่อพระเจ้าประทับอยู่ด้วยก็คือว่าพระพรของพระองค์ก็จะเทลงมาเหนือสถานที่นั้น นี่แหละคือเวลาที่จะจดจำประสบการณ์ ในอดีตแห่งความรุ่งโรจน์ที่พระเจ้าได้นำเขาประสบการณ์การจัดสรรที่พระเจ้านำชนอิสราเอล และนี่คือเวลาและเวลาที่เราจะร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อพระองค์จะเทพระสิริของพระองค์ลงมาใหม่ในแต่ละปีไง